สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเพื่อสุขภาพจากเห็ดอีกแล้วค่ะ เมนูนี้ชื่อว่าเมนูต้มโคล้งเห็ดหลินดำ เห็ดหลินดำหรือเห็ดชิเมจินะคะเพื่อน ต้มโคล้งคือต้มยำน้ำใสประเภทหนึ่งของไทยเรานะคะ จะมีรสจัดจ้าน แล้วต้มโคล้งนี้ สามารถทำไปนำไปทำเป็นต้มโคล้งไก่บ้าน ต้มโคล้งปลากรอบได้นะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากค่ะเพื่อน ตามไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูส่วนผสมนะคะ วันนี้เราเราจะใช้เห็ด เอ่อ เห็ดชิเมจิ หรือเห็ดหลิน หลินนี่มีสองตัวนะคะ มีหลินดำกับหลินขาว แต่วันนี้เราใช้เห็ดหลินดำ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อน เห็ดเนี้ยเพื่อนสะดวกเห็ดอะไรก็ใช้ได้หมดเลยค่ะนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำซุปประมาณสี่ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อตะไคร้ ตะไคร้หนึ่ง หนึ่งส่วนสาม ถ้วยนะคะ แล้วก็ข่าหั่นก็หนึ่งส่วนสามถ้วยนะคะ พริกนี่เอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกขี้หนูแห้ง พริกขี้หนูสด เอ่อสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ กระเทียมนี้ เอ่อหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ หอมเหมือนกันหนึ่งส่วนสี่ถ้วย และใบมะกรูดประมาณ สามสี่ ใบ เอ่อเครื่องหอม เครื่องตรงนี้เราจะต้องนำไปคั่วก่อนนะคะเพื่อน คั่วเสร็จแล้วมาใส่ในน้ำซุป ต้มน้ำซุปนะคะ แล้วเราถึงจะใส่เห็ดนะคะ แล้วถึงจะมีเครื่องปรุง ใบมะกรูดใส่ทีหลังนะคะ เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงค่ะ ค่ะ ทีนี้มาดูเครื่องปรุงรสนะคะเพื่อน มีเป็นน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนบุบนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน น้ำปลา หนึ่งส่วนสามถ้วย ถ้วยตวงของเหลวนะเพื่อน แล้วก็น้ำมะขาม หนึ่งส่วนสามถ้วยตวงเหมือนกันนะคะ อัน อันนี้คือปรุงไปในน้ำซุปนะคะ แล้วหลังจากเราปิดไฟแล้วก็จะเติมน้ำมะนาวไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็จะเติมด้วยผัก ผักโรย อันนี้ อันนี้เพื่อนเลือกตามชอบนะ อันนี้เป็นผักชี ผักชีลาวนะคะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่ง คือกลิ่นเขา เขาจะไม่เหมือนกันทั้งคู่อะค่ะ หรือจะเพื่อนชอบจะใส่ไปทั้งสองตัวก็ได้ หรือจะใส่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับโรย โรยหน้าค่ะ ค่ะเพื่อน นำเครื่อง เครื่องปรุงทั้งหมดที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงคั่วก่อนนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะเพื่อนนะ คั่วให้หอม คั่วไปอย่างนี้จนจนเขาหอมดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำส่วนนี้ไปใส่ในน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ค่ะเพื่อน เครื่องที่เรานำมาคั่วตอนที่คั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ คือมีความหอมนะคะ ค่ะ แล้วเราก็นำเครื่องนี้ใส่ในหม้อน้ำซุปเลยนะคะเพื่อน น้ำซุปเนี่ยค่ะ แล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะเพื่อน แล้วก็ปรุงรสค่ะ ค่ะเพื่อน เอ่อ พอน้ำซุปเราเดือด ที่เราใส่เครื่องที่คั่วแล้วนะคะ แล้วก็เติมใบมะกรูดไปนะคะ ใบมะกรูดนี่ไม่ต้องคั่วนะคะ เติมมาเติมทีหลังค่ะ แล้วเราก็เติมเครื่องปรุงไปเลยนะคะเพื่อน น้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะ พริกขี้หนูบุบ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อน แล้วเพื่อนหลังจากปรุง เอ่อ เครื่องปรุงพื้นฐานตรงนี้ลงไปแล้วเนี่ย เพื่อนสามารถชิมได้อีกทีหนึ่งนะคะว่า เออ รสชาติโอเคไหม ตอนนี้ความหอมฉุนมากเลยค่ะ ขึ้นมา เพื่อนสามารถชิม ชิมได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาเดือดเข้าที่แล้ว เราก็นำเห็ดมาใส่ เห็ดนี้ประมาณ เอ่อ ประมาณสองถ้วยนะคะเพื่อน ค่ะ อันนี้เป็นเมนูสุขภาพจริงๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเห็ดสุก เห็ดนี้จะสุกง่ายนะคะ เห็ดสุกแล้วเราก็ เอ่อ ใช้น้ำมะนาว ใช้น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่อันนี้ขั้นตอนนี้ต้องปิดไฟก่อนนะคะ ให้เขาสุก ให้เขาเดือดสุกก่อนนะคะ แล้วก็ปรุงด้วยผัก ผักชีค่ะ เพื่อนลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้เป็น เป็น เป็นเมนูเพื่อสุขภาพจริงๆ เอ่อ ต้มโคล้งนี่ก็คือเป็นต้มยำ ต้มยำน้ำใสประเภทหนึ่งของเรานั่นแหละ แต่เขาจะพิเศษกว่าคือเขาจะต้องนำเครื่องทั้งหมดมาคั่วให้หอม เพื่อดึงน้ำมันหอมระเหยในตะไคร้ในข่าออกมานะคะ แล้วก็ เอ่อ จะปรุงรส เอ่อ ต้มโคล้งนี่รสจะจัดนะคะ เพื่อน รสจะจัดค่ะ แล้วก็ อืม เพื่อนสามารถดัดแปลงมาเป็นต้มโคล้งปลากรอบได้ ต้มโคล้งไก่บ้านได้ เอาที่ชอบเลย เพื่อนเดี๋ยวดูตอนสุดท้ายนะคะ ที่ปิดไฟ เห็ดเขาจะสุกง่ายค่ะเพื่อน ตอนนี้ก็สุกได้แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็ เติมน้ำมะนาวลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เติมผักชีนี้อย่างที่อธิบายอ่ะ เพื่อนจะใช้เป็น เอ่อ ผักชีฝรั่งอย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้ผักชีลาวอย่างเดียวก็ได้ หรือจะใช้สอง สองอย่างเลยก็ได้ วันนี้เราจะใส่สองอย่างเลยเนาะ ค่ะ เพื่อนลองทำดูนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ